สวัสดีครับทุกคนผมเต้เต้ Rock You นะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดเรื่องบาดแผลที่ตาของโรโรโนอาโซโลนะครับหลังสงครามมาริฟอร์ดไปแล้วนะครับซึ่งหลังจาก time skip นั่นเองนะครับหลายคนก็จะเห็นว่าโรโรโนอาโซโลเนี่ยปิดตานะครับมีแผลอยู่ข้างนึงนะครับแล้วก็มีขีดเป็นรอยแผลอยู่นะครับหลายคนก็เดาว่าเอ้ยมันเกิดจากอะไรนะครับทีนี้ผมมีหนังสือของอาจารย์โอดะเล่มนี้ครับซึ่งอาจารย์โอดะเป็นคนเขียนเองครับรับรองว่าเนื้อหาถูกต้อง 100% ถึง 1,000,000%เลยนะครับผมแล้วก็มีเรื่องบาดแผลตรงตาของโซโลบอกด้วยนะครับผมโอเคเรามาดูกันเลยครับซึ่งอันนี้ก็คือ One Piece 500 Quick Book นะครับผมไม่ต้องเปิดไปไกลแน่นอนครับอาจารย์โอดะได้บอกไว้ตั้งแต่แผ่นพับแรกเลยนะครับผมเรื่องรอยแผลที่ตาซ้ายของโรโรอาโซโลนะครับมาดูรูปพร้อมกันเลยครับนี่โอ้โหสีสวยทีเดียวครับสำหรับหัวข้อที่2นี้นะครับหลายคนก็จะเห็นว่ารอยบากที่ตาซ้ายจะมี2รูปนี่รูปแรกบอกว่าโซโลฝากตัวเป็นศิษย์ของชายตาเหี่ยวมิฮอคผู้เป็นคู่แข่งของเขาและยังเป็นนักดาบที่แกร่งที่สุดในโลกด้วยนะครับส่วนรูปที่2นะครับรูปแรกยังไม่มีแผลนะรูปแรกคือโซโลฝากตัวเป็นศิษย์นะครับรูปที่2ก็จะบอกว่าบาดแผลที่ตาสื่อถึงความโหดหินของการฝึกตลอด2ปีที่ผ่านมาก็เป็นไปได้ส่วนผ้าคาดหัวกับท้องก็ยังอยู่คู่กายเช่นเดิมอาจารย์โอดาบอกว่าบาดแผลเนี่ยสื่อถึงความโหดหินจากการฝึกตลอด2ปีนะครับผมก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นนะครับจากหนังสือเล่มนี้ซึ่งเป็นข้อมูลของอาจารย์โอดานะครับก็ได้สรุปไว้แล้วนะครับว่าบาดแผลตรงตาของโซโลเนี่ยมาจากการฝึกหนักตลอด2ปีนะครับฝึกกับมิฮอคตาเหี่ยวนะครับ1ใน7เทพโจรสลัดนะครับอันนี้ก็เป็นคำตอบของอาจารย์โอดานะครับผมก็มาไขความกระจ่างนะครับโดยมีหลักฐานซึ่งก็คือหนังสือของอาจารย์โอดานั่นเองนะครับผมยังไงขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับหวังว่าอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งข้อมูลนะครับผมสวัสดีครับ